สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel นะแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องตัว notebook นะครับ notebook ตัวนี้สั่งมาจาก เจ ดี นะครับ เจ ดี Central ก็มาเร็วนะครับ สั่งเมื่อวาน เมื่อวานตอนประมาณเช้าอ่ะ วันนี้ก็ได้รับนะครับ ตอนบ่ายๆก็ได้รับแล้ว ก็มาแกะกันนะครับ วันเดียวก็ได้ของนะครับ แต่วันนี้เป็นของตัว อะไรออกเสียงไม่ถูกเนี่ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแกะก่อนแล้วกันครับ อ่า ปึ๊บ นี่กล่องนะครับของ เจ ดี นะครับ ตอนนี้ก็เจ้านี้ก็ทำโปรโมชั่นกับ เจ ดี เนาะ ก็จะมีขายแค่ เจ ดี ที่เดียวนะครับ เจ ดี Central เนาะครับ ผมก็ไม่เคยซื้อครั้งนะ ครั้งแรกด้วยอะที่สั่งกับ เจ ดี Central อ่าแล้วนี่ก็สภาพของตัว notebook นะครับ กล่องนะครับ กล่อง notebook ปึ๊บ เรามาแกะกันดูนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้ออ่า Avita นะครับอ่า Avita มั้งแต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่า เขาบอกเป็นมันเคยมาทำสองปีก่อนเคยมาทำแบรนด์ทีนึงเคยมาขายอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่หยุดไปแล้วก็กลับมาทำมาใหม่ เอาที่ทราบเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นของฮ่องกงนะครับอ่าจริงป่ะกันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ที่ผมฟังฟังเขามานะอีกที อ่านะครับครับในกล่องก็จะมี อ่า มาทีละตัวแล้วกันนะครับปึ๊บ ตัวอันนี้น่าจะ notebook มันหรือเปล่าอ่าครับหนักน่าจะใช่นะ Avita อึ๊บอ่าแล้วก็มีในกล่องนะครับก็ อันนี้เป็น accessory อะไรเอ่ยเข้าไปดูนะปั๊บ นี่ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ก็มีสายไฟสายไฟอ่ะใช้บ้านเราได้ปกตินะครับ อะแดปเตอร์มันก็จะเป็นแบบอ่าเสียบธรรมดานะครับ อะแดปเตอร์ก็พิมพ์ยี่ห้อมาเลยนะครับ Avita อ่าตัวนี้อยู่ที่ กี่วัตต์เนี่ย สามสิบเก้าวัตต์นะครับ สามสิบเก้าจุดเก้า วัตต์ก็ตีสี่สิบวัตต์นะครับอ่า ตึบตึบตึบนะครับใช้ไฟร้อยถึงสองร้อยอ่านะครับ ปึ๊บ ครับลงไป อ่าดู accessory ก่อนมีกระเป๋าให้มานะครับจะได้เป็นกระเป๋านะครับอ่า กระเป๋า แกะดูนิดนึงแล้วกันเนาะ มีแค่นี้นะครับมีแค่กระเป๋า อ่า กระเป๋าสีเทาเขาเรียกอะไรสีเทาเนาะ กระเป๋าผ้าสีเทานะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีช่องใส่หนึ่งช่อง ใส่ notebook นะครับปึ๊บ แล้วก็มีตรงนี้ตัวกระเป๋าก็สกรีนตามานะครับ เฟกเขาเรียกว่าเฟกเนี่ยไม่ใช่สกรีนนะครับมาก็มีแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมามาดูที่ตัวมันดีกว่านะ ครับ Red Dot Winner สองพันหนึ่ง คืออะไรไม่เข้าใจนะครับอ่ะ อ่ะแกะดูนะครับ อ่ะมาแกะดูกันเปลี่ยนตำแหน่งกล้องนิดนึงนะครับให้มันต่ำลงมาหน่อย อ่า กล่องอะไรมันใหญ่ มันออกเสียงมันรุ่นนะเป็นรุ่นชื่อรุ่นมันนะครับ River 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 Five นะครับ V นี่คือแปลว่าไฟป่ะหรือ River V นะ อ่านะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับมีคู่มือนิดนึง ตืดเข้ามากล่องก็ไม่มีอะไรนะครับเพิ่ม เครื่องซื้อๆได้รับยาเว้นไม่ต้องรับใบอนุญาตใช้เครื่องวิทยุอะไรเนี่ยคสทชงงๆนะครับ มันมี เอช ดี เอ็ม ไอ มีบลูทูธมี Wi-Fi นะในกล่องเขียนไว้ อ่า register ได้ที่คลับนะครับ อ่ะมานี่ก็เป็น เป็นผ้านะครับผ้าเนาะห่อไว้กันเครื่องเป็นรอยอ่าเปิดมาแล้ว ก็ตามนี้นะครับ เอามาดูข้างๆก่อนนะครับปั๊บก็ยี่ห้อมันใส่ด้านไหนเนี่ยอ่า อ่าอย่างนี้เนาะเวลาที่เปิดนะครับ ก็จะมี อ่าใส่หูฟัง สามจุดห้า ได้นะครับมี micro เอส ดี card ได้นะครับมี ยู เอส บี นะครับหนึ่งด้านตรงนี้ อ่านะครับตอนนี้มีอะไรไหมไม่มีนะครับ ตรงนี้เขาว่าเป็นกล้องนะครับอ่ากล้องไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับหนึ่งอันมี ยู เอส บี ซี อ่า ยู เอส บี ซี นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี ปกติแล้วก็ที่ชาร์จนะครับอันนี้ที่ชาร์จ เสียบที่ชาร์จได้ปกตินะปุ๊บอ่าดูชาร์จตรงนี้นะ ก็ที่ที่เห็นที่เขาบอกว่ามันตัวเนี้ย มันมี ยู เอส บี ซี แล้วก็ ยู เอส บี ซี ที่สามารถรองรับการชาร์จได้นะครับแต่ต้องเป็นชาร์จแบบ พี ดี ชาร์จนะ อ่า พี ดี ถ้าใครมี อะแดปเตอร์ พี ดี นะครับ อ่าพวกอะแดปเตอร์ พี ดี พวก iPhone เอ้ยไม่ใช่ดิ iPhone รุ่นใหม่ผมไม่แน่ใจนะ iPad เอ่อ iPad Air มั้งครับ iPad รุ่น iPad รุ่นใหม่ก็เป็น ยู เอส บี ซี แล้วของพวกลูกผมก็เป็น ยู เอส บี ซี มั้งผมก็เคยใช้ของเขาเหมือนกันอ่าเป็นพวก พี ดี ครับอ่าสายก็เป็น ซี ทู ซี อ่ะนะครับก็จะเอามาชาร์จตรงนี้ได้ข้อดีก็คือถ้าคุณพกไปไหนมาไหนเนี่ยคุณก็ บางทีคุณไม่ต้องพกถ้าคุณไม่มีไม่ต้องพกอะแดปเตอร์คุณก็สามารถใช้ พี ดี ร่วมกับไอ้พวก iPhone iPad หรืออ่า power bank นี่ผมไม่ชัวร์นะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนแต่ตัวนี้มันสี่สิบวัตต์ความรู้สึกผมก็คือต้องมี power อ่าพวก พี ดี ก็ควรจะ มากกว่านะคือเท่ากับนะครับ พวก พี ดี หกสิบวัตต์นี่ก็ขายกันประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะครับอ่าไปหาดูกันแล้วกันนะครับเอาคราวนี้มาแกะดูกันนะครับ คือตัวนี้มันออกแบบให้มีติ่งตรงนี้นะครับติ่งตรงนี้อ่าเหมือนกับว่าเราเปิดก็เปิดง่ายขึ้นแต่มันก็ไม่ง่ายนะเราตรงนี้เราก็ต้องจับอยู่ดีความรู้สึกผมอ่า แต่การว่าถ้ามันไม่ระวังนะครับถ้าเก็บไม่ระวังเนี่ยกล้องมันอาจจะอาจจะไปโดนได้อ่าอาจจะไปโดนได้นะตรงนี้ ดูแล้ว ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับอ่านะครับ อ่ะคราวนี้เรามาเปิดกันดูปื๊ด เราก็มีผ้ารองมาให้ปั๊บ ครับก็คีย์บอร์ดมีภาษาไทยนะ มันเป็นแบรนด์ที่เราไม่เคยเห็นแต่ก็ มีภาษาไทยนะครับ เอ อาร์ ซี พี ยู เป็น Ryzen ห้านะครับ สี่พัน มันเขียน สี่พันห้าร้อย นะแต่แค่อ่า สี่พันห้าร้อย เป็นอะไร Ryzen ไฟ นะครับ แล้วก็มี finger นะครับ fingerprint นะครับ ก็คือสแกนลายนิ้วมือนะ อ่า ตัวนี้อะไรไม่รู้นะครับอะไรนี่สแกนน่าจะสแกนตรงนี้มั้ง อันนี้เขียนไว้เฉยๆนะสัญลักษณ์ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เปิดกดปั๊บ มีไฟติดขึ้นมา เขาบอกว่าเขาแถม Windows สิบ มาให้ Windows สิบ มาให้นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้แถมมาจากทางผู้ผลิตเขาเลยนะครับ ลองเปิดดูที อันนี้ตัวนี้เออลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นแรมสิบหกนะครับ เพราะว่ามันจะมีสองตัวคือแรมแปดกับแรมสิบหก แรมแปดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย แรมสิบหกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ต่างกัน สองพัน อ่า แต่ผมก็เลยเลือกแรมสิบหกมา เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นแรม on board นะครับ ก็คือมันไม่สามารถเพิ่มแรมได้ ถ้าเราซื้อแปดปุ๊บก็จะเพิ่มไม่ได้ ก็เลยเอาสิบหกมา แล้วก็ตอนซื้อเนี่ยมีคูมีโค้ดลดอยู่นะครับ ก็มีโค้ดลดของ เจ ดี เขาเนี่ยพันห้า ก็เหลืออยู่ประมาณอ้อลดไปพันห้านะครับ จาก หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็เหลือ หมื่นหกพันสี่ร้อย อ่านะครับ คือ ก็ ช้าเหมือนกันเนาะ เปิดมาตั้งยับ หรือมันเป็นครั้งแรกก็ไม่รู้นะครับ อ่ามันน่าจะเป็นครั้งแรกครับ มันให้ set up ก่อนเนาะ ครับเออมันมาเขาบอกว่ามันเป็นของฮ่องกงนะ มันก็เลยขึ้นมาเป็นฮ่องกงก่อน เราจะเซตเลยครับ เซตไทยได้ไหมเนาะ มีไหม Thailand Touchpad นะครับอ่า touchpad มันใหญ่มากนะครับอ่าลืมบอกไปนี่เขาเป็น touchpad ใหญ่มากเลย เหมือนกับว่าคุณสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องอะไรนะ อ่า แต่ผมไม่ค่อยชำนาญ touchpad นะครับ ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใช้นะ ปกติผมจะต่อเมาส์ตลอด ผมจะต่อเมาส์ตลอดนะครับปึ๊บแต่นี้ก็เลยเออ touchpad เขาใหญ่ดีเนาะ อ่านะครับ แล้วก็ไทยแลนด์อ่ามีนะครับ touch ไหมไม่ touch screen เนาะไทยไทยแลนด์ อ่านะครับ ไทยแลนด์แล้วก็ yes อาจจะเป็นครั้งแรกครับเลยต้องเซตก่อน ใช้คีย์บอร์ดอะไรมีอะไรนะ English India ยู เอส ปกติก็ใช้อะไรกันเนาะ คีย์บอร์ด layout ตืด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  มีไหมไม่มีนะก็ต้องน่าจะเป็นของ ยู เอส นะครับ ไม่ ไม่มี layout ไทย ไม่รู้จะเลื่อนมาทำไมนะครับ อยากดูเฉยๆเนาะก็จะเห็นว่ามันมีอะไรบ้าง กลับไปนะเป็น ยู เอส แล้วกันนะครับปั๊บ ตามนี้เลย อ่า นะครับก็เข้า password ก่อนนะครับ อันนี้มันก็จะถามนะครับอ่าอ่ามันให้ต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต่อ Wi-Fi ก่อนเนาะ อ่านะครับใส่ password Wi-Fi แล้วก็ next กันนะครับ อ๋อนึก อ่า yes ไปนะปั๊บ รอมันต่อ Wi-Fi ก่อนเนาะ อ่านะครับเสร็จแล้วก็ next ไป อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เนาะมาลองดูกันนะครับ Now we have some important setup to do นี่คิดว่าน่าจะต้องรอนะ อ่านะครับรอแป๊บหนึ่งมันก็จะ restart ตัวเองนะครับป๊าบเข้ามา ถ่ายอย่างนี้ก็ไม่ดีอย่างนะครับหน้าไฟมันสะท้อนหน้าจอ ไฟมันสะท้อนหน้าจอมา ตัวนี้ก็ไม่มีแถมอะไรให้นะครับก็มีแค่ที่บอกก็มีแค่กระเป๋าอย่างเดียวนะครับ เท่านั้นเองอย่างอื่นไม่มีครับไม่มีเมาส์ไม่มีคีย์บอร์ดไม่มีอะไรให้นะครับ อ่า กล่องก็ไม่มีอะไรจริงๆเลยนะครับป้า Now let's see what new from Windows ก็อย่างเงี้ยรอก่อนไปนะครับ ตัวนี้มันเขาบอกว่ามันมี Windows ให้ให้มาแบบ license ให้มาเลยนะครับอ่าแต่เป็น Windows สิบ อย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่มีอะไรให้นะครับเดี๋ยวต้องไปหาลงกันอีกอ่ะแล้วก็ อ่าลงไปก็ accept นะครับคือ just moment รอสักครู่ อ่าแล้วก็อะไรเนี่ย Create account อันนี้เดี๋ยวก็ขอใส่ก่อนแล้วกันนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือถ้าเรามี user แล้วเราก็ใส่ user นะครับถ้าไม่มีก็ตั้งตั้งใหม่นะอันนี้ผมมีอยู่แล้วผมก็ใส่นะก็เสร็จมาใส่ password ต่อ อพอใส่ก็กด next นะครับรอนิดนึง ใส่ถูกปะวะเนี่ยกลัวเหมือนกันจะใส่ผิด ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ พวกเมล Outlook เมลของอะไร Hotmail สมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้มันเป็น Outlook แล้วป่ะหรือเดี๋ยวนี้เป็นอะไรต่อก็ไม่รู้นะครับไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะ อ่านะครับเราก็สามารถ fingerprint setup นะครับอ่า skip ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองไหนไหนก่อนนะนะ Your device had a fingerprint sensor that work with Windows. Hello, give giving you sample password free want to verify your identity โอ้ภาษาอังกฤษก็นะครับอ่าแล้วไงต่อ ต้องเอาไหมครับต้องเอาใส่นะ อ๋อ set up นะครับยังไม่ได้อะไรครับมันต้องต้องเขียนก่อนนะผมเอา set up มานะพอกด set up ปั๊บ อ่าเอานิ้วแตะเข้าไป touch sensor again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  Your device have try again.
แตะไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันก็ไม่ตรงจังหวะตรงอะไรนะครับ ยกไปบางทีก็เอียงๆอ่า เมื่อกี้ผมใช้มือซ้ายเนาะ อ่าเขาบอกว่าใส่ PIN ไหม Place a pin Set up a pin Create a pin to use in place of password. Having a pin make it easily to sign in your device app and service. ก็นายใส่เป็นเหมือน password PIN นะ password นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะ ใส่เสร็จแล้วเราก็ไปโอเคนะครับ ก็เหมือน PIN เวลาเราใส่เป็นในพวกไอ้พวก เอ ที เอ็ม อะไรเราเงี้ยประมาณนั้นนะครับ อ่า โอ้หลายขั้นตอนเนาะมา accept ต่อนะป๊าบ โอ้เยอะเหลือเกินนะผม accept กันแล้วนะครับ อ่านไม่อ่านออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ สำเนียงก็ไม่ค่อยดีนะครับขายกาแฟนะครับไม่ได้เป็น อะไร อ่านได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็ก็ถามเหมือนแบบสำรวจนะครับอ่าใช้อะไร Entertainment จะเรียน เราใช้อะไรนะครับอ่าเราก็ใช้พวก Entertainment เกมนี่ผมไม่เล่นนะครับอ่า Business นะครับอ่าเอานิดนึงแล้วกันเนาะ Family ไหม Connect with a family ก็ไม่ได้ connect อะไรนะครับอ่าเขียนไปงั้นอ่ะ อ่า Photo อะไร อ่าทำ Photo Gaming ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนนะครับอ่าข้ามไปอ่า accept จริงๆไม่ได้ซีเรียสครับอันนี้ใส่ไปไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ Use the Android phone from your พี ซี อ่าไหน ตึ๊บ no thank นี่ก็ take care ตืดตืด send a text message เหมือนกับ อ่านี่ไหมครับ remind me later ผมก็ไม่เห็นมันทำอะไรนะเออไม่ไม่ no thank ก็ไม่ไม่ละขอบคุณนะ remind me later ไปก่อนแล้วกันนะครับปั๊บ Back up your file with with OneDrive ไหม only save file ผมเอา only save file พี ซี แล้วกันนะครับ นี่ไม่เอากันได้ก่อนปึ๊บเดี๋ยวถ้าเอาเดี๋ยวอีกทีนะครับ เน็ตไม่ค่อยแรง ผมยังโบราณนะครับ แล้วก็มา แล้วก็บอก claim your free trial Microsoft สามหกห้า อ่า no thank ไปแล้วกันนะครับ เขาบอกว่ามันไม่ได้แถมมาให้นะ ผมก็ไม่ได้มากระทายขี้เกียจมานั่งหา เดี๋ยวไปหาตัวมาลงอีกทีนะครับโหเต็มนะครับสองพันแปดร้อยแพงกันเนาะ no thank ซอฟต์แวร์นี่แพงกันเนาะ ซื้อซอฟต์แวร์ซื้อรวมๆอันเดียวอันเดียวเกือบสามพันถ้าหลายๆอันเนี่ยสงสัยแบบโอ้โห อ่ะ restart อีกรอบแล้วนะครับ อ่ะก็รอนะครับปึ๊บ นี่มันจะไม่ได้เสียบปลั๊กเลยเนาะเดี๋ยวผมไปเสียบ จะเสียบปลั๊กก่อนนะครับไม่รู้แบตมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ รอนะครับอ่าเดี๋ยวไม่เพิ่มมี โอ้เนาะหลายขั้นตอนเลยกันนะครับ อ่านะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับมันก็มีอะไรต่อเนี่ย อ่าครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะงงๆอ่ะเดี๋ยวผมขอเสียบสายชาร์จก่อนแล้วกันนะกลัวแบตมันหมด ปึ๊บ ก็ตัวนี้เขาเคลมว่าน้ำหนักประมาณ อ่า หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ มันก็ต่ออะไรอยู่เนี่ยนะครับ อ่า มันก็ของ Microsoft นะครับก็จะใส่ Microsoft Edge มาให้นะครับอ่าพวก Google พวก Cloud พวกอะไรก็ไอ้พวก Google อะไรเนี่ยไปเราไปลงกันเองนะครับ อ่าก็ดูนะครับไม่มีอะไรนะครับปุ๊บบอกมันไม่ให้อะไรมานะครับ อ่าน้ำแบตเขาเต็มอยู่แล้วนะครับห้า minute อ่านะครับแล้วก็ตัว ตัวนี้เขา เขาบอกว่าน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดสาม โลนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรนะครับวัสดุผมก็ไม่รู้นะ ว่ามันเทียบกับอันอื่นว่า work ไหมเพราะว่าผมก็เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เดินไปเดินเซียไปเดินอะไรโควิดด้วยก็ไม่ไม่ได้เข้าห้างไอทีนะครับซื้ออันนี้ก็ซื้อออนไลน์แล้วตัวนี้โน้ตบุ๊กก็ไม่ได้ซื้อมานานแล้วนะ อ่านะครับ ก็เบาไหมก็โอเคนะครับเบามากนะครับจอเป็นสิบสี่นะครับเอออีกทีลืมบอกไปนะครับจอสิบสี่นิ้วเนาะ ก็สรุปนะครับว่าจอสิบสี่นิ้ว แรม แรมแปดนะครับไอ้แรมสิบหกโอ้พูดผิดนะครับ อ่านะครับมาสเปคก่อนนะครับ อ่าก็ เอ เอ็ม ดี Ryzen ไฟว์ สี่พันห้าร้อย ยู นะครับ เขาบอกว่ากราฟกราฟิกเป็น on ซี พี ยู นะครับก็คือ นะไม่ได้มีอ่าคือการ์ดจอการ์ดจอรวมเข้าไปกับ ซี พี ยู นะครับ แรมก็ใส่มาสิบหกนะครับโอเคตรงนะครับ เอออ่าไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นหกสิบสี่บิตนะครับปั๊บ โอเคนะครับไม่มีอะไรนะครับส่วนอะไรมาก็มีแค่นี้นะครับ ก็เป็น Windows ปกตินะครับอ่า ไม่มีอะไรให้มานะครับอย่างอื่นก็เดี๋ยวว่าอีกทีเอามาดู อ่ามีมีเว็บแคมให้มานะครับคาเมล่ามัน อืม โอเคนะครับภาพพอดีตั้งกล้องก็อย่างเงี้ยนะครับ เป็นยังไงไหมก็ เว็บแคมจะไปอะไรมากนะครับ ปกติผมก็ไม่เคยใช้เว็บแคมมานะ มีก็เว็บแคมให้มานะครับปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวการใช้งานก็คงมาดูอีกทีนะครับพวกข้าวอันนี้วันก็แค่แกะกล่องนะครับ อ่าผมก็ยังไม่เคยใช้มานะ เดี๋ยวลองไปขอลงพวก โปรแกรมต่างๆ นิดๆเล็กน้อยนะครับที่จำเป็นพอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งอ่าสำหรับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับความทนทาน อ่ายังไม่จบจริงๆนะครับ อีกนิดนึงก็ความทนทานอะไรก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าเราเพิ่งแกะกล่องออกมานะลองลองมาใช้พักหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าแต่ทั่วๆไปก็เบาดีนะครับ ได้แรมสิบหกอ่า ซี พี ยู ประมาณนี้ ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่บอกไม่บอกไม่ถูกกันครับ เพราะว่าหลังๆนี่ก็ไม่ได้ไปเดินเทียบค่าอะไรแต่เห็นมันเออก็น่าสนใจดีนะครับ ก็ลองดูเบาด้วยอ่าอันแรกที่ผมที่ผมเลือกเนี่ยก็คือมันเบานะครับ หนึ่งจุดสาม แล้วก็หน้าจอ สิบสี่ ผมจริงผมไม่ได้ต้องชอบชอบ notebook หน้าจอ สิบห้า นะสำหรับบางคนก็อาจจะชอบใหญ่ เพราะว่าเวลาเน้นพกพาเนี่ยผมเน้นพกพาอ่าแต่นี่มันโควิดด้วย ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่มีโควิดเนี่ย ผมก็ที่ผมจะเอาไปไลฟ์ฟุตบอลอะไรเงี้ยอ่าจอเล็กเบาก็จะสะดวกนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอันอันหนึ่งสำคัญก็คือที่มันใช้มี ยู เอส บี ซี เนี่ยเดี๋ยวนี้มัน ยู เอส บี ซี แล้วก็ชาร์จชาร์จผ่าน ยู เอส บี ซี ได้เนี่ย มันทำให้เรา สามารถไปไหนแล้วก็เอาเราไม่ต้องไปพกอะแดปเตอร์อย่างนี้ก็ได้ครับอ่าพกอะแดปเตอร์ใหญ่ๆเงี้ยแล้วก็ปุ๊บแล้วก็เอาตัว ยู เอส บี ซี ถ้าหา พี ดี ดี ผมต้องอยากตอนนี้อยากจะเช็คว่า พี ดี ชาร์จจาก พี ดี ได้ขนาดไหนนะ power power bank ที่เป็น พี ดี นะครับ แต่ power bank ที่แพงก็ยังไม่ซื้อทีแต่ซื้อ พี ดี ทั่วไปได้แล้วก็แบตเตอรี่เขาบอกว่าอึดมาก สี่ได้เขาเคลมว่า สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะจริงบอกก็ไม่รู้นะครับ แต่นี่ไปฟุตบอลนัดหนึ่งก็น่าจะสบายๆอ่า นะครับแล้วก็ พอเป็นแล้วยิ่งมันเป็นไอ้ ยู เอส บี ซี ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มันจะมี ยู เอส บี ซี Hub ที่สามารถต่ออุปกรณ์ต่างๆ ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวจะซื้อมาลองดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ อันนี้แค่มาดูกันว่าปกติไหม ก็ใช้ได้นะเบาดีตัวคีย์บอร์ดก็โอเคนะครับใหญ่ แต่ไม่มีไอตัว keypad ที่เป็นนะอ่าอะไรนะตัวเรียกอะไรนะ ตัวไอตัวเลขนะครับ ก็อย่างว่านะครับโน้ตเล็กมันก็ต้องประมาณนี้แหละเนาะ อ่าการออกแบบอะไรก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรว้าวมากนะครับ ตัววางปุ่มก็ปกตินะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไรพิเศษนะครับ power อยู่ตรงนี้นะ fingerprint ก็คือราคาประมาณนี้มี fingerprint มี อะไรประมาณนี้ก็โอเคนะครับระดับหนึ่งนะครับสำหรับผมนะ แต่คราวนี้ต้องมาใช้กันยาวๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปแค่นี้นะครับ ผมยาวปกติไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวๆ ยี่สิบ กว่านาที อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลงลาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวลองใช้กันระบายทำคลิปต่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ